อันนี้ซีอิ๊วฝาขาวนะคะ โอ้ยหอมเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้จะเป็นรสดีนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ตัก2ครั้งเฉยๆแหละ <laughs> ใส่ไปค่ะ กลัวไม่อร่อยนะคะ พี่สี <laughs> ป้าควร <laughs> กลัวไม่อร่อยเลยใส่ไปเยอะหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ที่ขาดไม่ได้ น้ำตาล1ช้อน 1ช้อนชา 1ช้อนโต๊ะ ผง เครื่องปรุงโดยธรรมชาติของเรา ที่จะต้องใส่ทั่วไปนะคะ ก็ใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ที่อยากใส่นะคะ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้ว หอมมากๆเลย เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ ขอชิมหน่อยนะ <laughs> ขอชิมอีกแล้ว ชิมเยอะหน่อย ยังไม่ได้ใส่น้ำส้มมะขามนะ ยังไม่ได้ใส่ปลา สุดยอด จะบอกว่ามันอ่อนไปสักนิดนึง นี่ขนาดใส่เยอะอยู่นะ หวานเราพอแล้ว แต่เค็มเราใช้ เดี๋ยวปลาเค็มมันก็ แต่ปลาเค็มเจ้านี้ไม่ค่อยเค็มมากนะ ตกลงเอาช้อนไหนกินอันไหนชิม <laughs> เอาเถอะ เอาอันไหนก็ได้นะคะ ขอชิมอีกทีนึง โอเคละ <coughs> โอเคแล้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เขาเรียกอะไรนะ หอมแดงนะคะ หอมแดง หอมแดงใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะ สำหรับคนที่ชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามสักน้อยหนึ่ง สัก2ช้อนโต๊ะ เพราะว่าอันนี้มันจะออกรสชาติมันจะออกเค็มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เนาะ ใครเคยทำแบบนี้มั่ง <laughs> แต่เก๋เห็นคนอื่นเขาทำนะคะก็จะใส่ก็แล้วแต่นะ ใส่พวกข่าไอตะไคร้ เครื่องพริกตำใส่พริกก็ได้พริก แห้งคั่วก็ได้ อร่อยอร่อย เอาเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวใส่ ปลาลงไปเนาะมันจะโอเคเลยอ่ะ อันนี้ก็รสชาติก็คือตามที่เรา ความอร่อยของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะ ความอร่อยของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน นี่น่าจะโอเคละ ชิมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาได้แล้วนะคะตักเสิร์ฟได้ใส่ปลาใส่ใบ อะไรใบมะดัน อร่อยนะเนี่ยอร่อยนะเนี่ยอร่อย เดือดแล้วค่ะเดือดแล้ว นี่นะคะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ใส่เป็นตัวๆไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ใบมะดันนะคะใบมะดันใบมะดันหาย <laughs> ใบมะดันหายนะคะนี่นะคะใส่ลงไปให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ อร่อยค่ะมะดันเนี่ยมันไม่เปรี้ยวนะใบเนี่ยใบมะ